โอเคครับ ผมไปเห็น list นี้มาแล้ว แล้วผมจะใช้มันแน่นอน เอาละทุกคน ทำให้ก่อนหน้านี้อย่างนี้นี่เอง เอาทุกคนเราต้องการ <laughs> มันเป็น deck ที่ใช้ตัวมีม2ตัวที่ผมอยากเล่นพอดีไงดังนั้นแล้วจัดไป คาทูน ถ้าเกิดผมกดข้างนอกนี่ทุกอย่างมันก็จะจบ ใช่ครับทุกอย่างจบแล้ว เรียบร้อย แล้วก็นี่ โคตรมีมเลย ผมไม่รู้ว่า <laughs> ผมจะไปได้ไกลแค่ไหน ผมบอกตามตรงนะว่าไม่ได้เล่น deck นี้ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากเลยนะครับ นานจริงๆเรียกว่านานจริงๆ มันเปลี่ยนไปหลายหลายเยอะหลายอย่างนะครับหลายหลายเยอะคืออะไรเปลี่ยนไปหลายอย่างมากนะครับ เจอเจน่าฮะ
โดนหาที่
ถ้าเกิดแชทบางอะไรนี้บอกได้นะครับ ต้องขออภัยก่อนด้วย ขอพบมังกรหนึ่งใบมังกรใบของคุณนั้นราคาได้ลดลง เราต้องการการเอาชีวิตรอดแหละ ใช่ต้องการการเอาชีวิตรอดแหละ แต่นี้เล่นตอนท้ายเกมแบบท้ายเกมสุดๆเลยนะครับราซูมาโอเคอันนี้ดีอันนี้ดี มาดามราซู นี่แหละแตกสลาย4ส่วนครับตามที่ผมบอกไป นี่ผมบอกแล้วผมชอบคาทูนกับยอร์กที่สุด มาดูกันว่าผมจะได้เล่นพวกเขาหรือเปล่า quest ลองฮะใส่ quest มา โอ้โหมาอย่างไร มาจริงไหม ผมก็ความรู้สึกของเกมนี้นะครับนี่คือการนี่แหละดีนะโอ้ยผมก็ยิวไงถ้าผมใช้ราซูจากนั้นผมจะใช้การได้หนึ่งนี้ในการ ค้นหาการลดค่าร่างกายไปการเป็นสองไปประมาณนั้น เจน่าเป็นเน้นเคลียร์นะครับเน้นเคลียร์บอร์ดเราแค่ต้อง อยู่จนกว่าเรานั้นจะ เราต้องไม่ตายอ่ะเราต้องไม่ตายอ่ะคุณเพิ่มหนึ่งใบลดค่าร่างของมันเอ๊ะน่าสนใจนะใบนี้แต่ว่าขอนี้ก่อน
ข้าทำนายให้
จุดจบของเจ้าอยู่ไม่ไกล
อยู่ไม่ไกล
ถ้า turn ที่แล้วคุณเล่นกำยานธาตุโอเคมันก็ไม่เอาละ <laughs> thank you นะ นี่ครับผลของ corrupt จะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้คือมันอ่ะเป็นการ corrupt ปกตินะแต่ถ้าเกิดเราใช้การ์ดที่มีค่าได้เยอะกว่ามันเนี่ย เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นการที่ถูกครอบงำ ก็จะกลายเป็นการจั่วการ์ด1ใบนะจากนั้นก็ลดค่าร่ายของการ์ดใบนั้นเนี่ยลง2นั่นเอง ทีนี้เราจะ ไล่เวทแต่ถ้าเกิดเราไล่เวทไปมันก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าเราขโมยจากมันเอง แต่ ใครใจสนล่ะ พอใจแล้วครับ มันรู้แหละ น่าจะเป็น mage เป็น Secret Mage ครับ หรือไม่ก็เป็นวิญญาณธาตุนั่นแหละ Spirit Mage แค่ปิง แน่นอนที่สุด ใช้ตีอ่ะ ไม่ใช่หรอก ลาก่อย เผามัน Thank you ทีนี้ผมจะจั่วการ์ด ปุ๊บ หลังจากที่คุณไล่เวทมนต์ครับ ลดค่าไล่ ของการ์ดไปหนึ่ง โอ้ สวย แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ผมจะเล่นเธอตอนที่ ผมมีทรัพยากรที่มากกว่านี้ จริงๆมันมากพอแล้ว แค่เราต้องการบอร์ดที่มันหนากว่านี้เฉยๆ ใบนี้ผมเองก็ชอบนะ ตอนที่ผมไปดูมา
วังวนของรสชาติ
วังวนของรสชาติ เดี๋ยว เล่นอีกใบไหม ไม่เล่น โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มเลยแล้วกัน
เราจะสู้กินโลกนี้
ทีนี้ผมจะ ฮิวตัวเองด้วยศพชีวิต ปึ๊บ ลดค่าได้ โอเค จากนั้นมังกร ปุ๊บ แต่ผมว่า นี่ดีกว่า ไว้เคลียร์ โอเค จากนั้นเรา เอ๊ะ แต่ทำไมผมไม่ทำเนี่ย ช่างมันเถอะ ผม ยิงไม่ได้ เราแค่เอาให้ ไอ้พวกเนี้ยมันมีค่าได้ลดลงก็พอละ ก็ฮูลดลงถือว่าค่อนข้างดี เคลียร์เลย ไม่เป็นไร โอ้ย ผมลงเลยไหม <laughs> ผมลงเลยไหม ลงเลยได้แหละครับ ลงเพื่อตั้งบอร์ดก็ได้แหละเนาะ เออ สวยๆ โอ้ย อุ้ย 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 ยังก่อน ยังก่อน ตอนนี้มีการ์ดกี่ใบครับ เรามีการ์ด9ใบ เธอหน้าจั่ว ผมยังใช้ได้ โอเค เท่านี้พอ สุดยอดจริงๆเลย ชักจะชอบใจแล้วสิ คนพบ จากนั้นก็ไล่พวกมัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ดีแน่ๆ มันไม่ดีแน่ๆครับ แช่ไป จับให้ตายเลยไง เออ เอาไป เอาไป การเต็มมือนะ
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
การเต็มมือแล้วนะ เล่นฟรีซะโหดเลยบ้า ทีนี้ กลัวว่ามันจะเป็น counter spell ครับ ชัดเลย โอเค ถูกต้อง จากนั้นผมจะ เล่นเจ้านี่
คิดว่าเวลาเป็นของเจ้าเหรอ ของข้า
ตั้งบอร์ดเฉยๆซึบ อุ๊ปส์ ไปเลย entity อะ เอ้ย ลืมฮิวก่อน เอ้ย สุดยอดจริงๆเลย นี่ครับ Mirror Entity โอเค
เวลาเป็นของเจ้าเหรอ
จากนั้นก็ฟีดเจ้านี่ จากนั้นผมจะเรียกมินเนี่ยเข้าได้7ได้ โอเค ผมเรียก7ก่อน อุ๊ย อู้ โอเคนะ ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้แย่เลย แค่นี้เราพอละ ฆ่าเลย ไม่มีปัญหา โอ้ย เจ็บจริงๆ เสียเลือดก่อน โอเค Ice Barrier จากนั้นก็ฆ่าเลย โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้นี่ก่อน เพื่อดูว่า โอเค สวย Secret อีกฝ่ายหมดแล้วครับ Secret หมดแล้ว แล้วก็ขออยู่นะ ผมพลาดผมพลาดผมพลาดอยู่ก่อนแล้วโอเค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 
พลังเจ้า ไร้สิ้นสุด
ได้แค่นี้ฮะ
พลังเจ้า ไร้สิ้นสุด
หิวไม่เพิ่ม เศร้าเลย ไม่ใช่มิสเพย์อ่ะ เศร้าเลย โอ้ย ทุกคนคิดว่ามันถึงเวลายัง ทุกคนคิดไหมว่ามันถึงเวลาแล้วอะ <laughs> โยกสลัน หมุนเลย หมุนเลย เดี๋ยวนะ คิดว่าจะได้อะไรครับ
ให้มินเนี่ยนตัวนั้นเตรียมพร้อมสัก turn เถอะ
อะไรอะ เฮ้ย ทำลายทั้งหมด ไม่อะไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้มอะ ผมอยากได้ยิงไฟบัสอัดหน้าคนน่ะ เสียใจนะเนี่ย ผมอยากยิงลูกไฟอัดหน้าคน เศร้าเลยครับ สวัสดีคนทั้งหมด14 คนนะตอนนี้ด้วยนะครับผม
สิ่งที่เคยคลุม
จั่วการ์ด7ใบ7ใบเลยเหรอ การ์ดแกจะหมดแล้ว โอ้โห สุดจริงๆ ผมยังไม่ตีอ่ะ ถ้าเกิดตีไปนะฮะ
การ์ดบนมือข้าแล้ว
โอเคผมลงนี้กัน ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้อุ้ยชิ้นส่วนคาร์ทูนครับ โอเคสวย เดี๋ยวนะ แปลชีวิต
เจ้าชนะ
อะ บ้า โอเค ขอบคุณครับ 30 นาทีก่อน รู้สึกผิดเลย แอดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมอนฮันเตอร์ เอาละเอาละ จะ ลาซูมา ลงตอนนี้ไม่ได้ครับไอ้นี่มันน่ารำคาญก็ผมค้างโอเคพยายามลงไม่ได้พยายามลงไม่ได้ เราฮิวก่อนถ้าเกิดเอา quest มาด้วยนี่ฮานะ เดี๋ยวผมจะ ลงอันนี้ตาหน้าดีไหม แต่เราคาร่าทีละ2ปึ๊บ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 ไม่คุ้มยังไงก็ไม่คุ้มอะ
การป้องกันน่าสมเพช
โอ้
สิ้นสุด
ผมต้องเล่นกันแหละ การป้องกันน่าสมเพช โอเค
เราจะสู้ในโลกนี้
โอเคสวย รถใครโอ้โหกาฮูนได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้โหแตก พาเรา เยอะ
เราผู้ถดถอยจะไม่ยอมถอย
โยยูสูบชีวิต หนักเนาะ ใช่หนักเนาะ
ข้า
ขอดูการได้มือหน่อย
ให้ จุดจบของเจ้า
3 ใน 4 นั้นมี
อยู่ไม่ไกล
ผู้ น่าจะดีกว่า โอเคตามนั้น เราเล่นช้าๆครับเพราะเราเกมช้าอยู่แล้ว อารามอาจจะไม่คุ้มนะแต่ว่าใช้ไปก่อน
สู้ในโลกนี้
แล้วก็ ฟิง โอเค จากนั้น สุ่มเพิ่มมินเนี่ยนจากคลาสของคุณ ได้สำแดงเดช สำแดงเวท ฟิง เท่านี้แกก็ฆ่าฉันไม่ได้แล้ว ไม่ฮะ เอาโดนผนึกความสามารถ แล้วจะอวยเหรอ
วอลล็อกเอ๋ย
วอลล็อก สัญญาอุ่นเครื่อง ผมใช้เหล็กก็ได้นะจริงๆแต่ใน turn หน้ามันก็จะออกมาละผมอยากจะใช้เก็บในใช้ค่ามันก่อน แต่คงช่วยไม่ได้แล้วครับ เราไงดี คิดสิ คิดสิ
ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้
ขอตัวนี้ เฮ้ยสวย แต่มันก็ไม่ตายด้วยว่ะมันสร้างสอง ไม่ตายโอเค
โลหิตแดกฮูน
รอก่อน มาลัช ผมจะพยายามเซตเลือดให้มันโอ้โหอย่างไรนี่ ผมจะเซตเลือดให้มันต่ำกว่า3จะได้ใช้เนี่ยแล้วก็ฆ่าได้ทีเดียว แอะ
เรรังตลอดกาล
โอ้ย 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 แต่ทางนี้ก็ตายหมดแล้ว โอเคทางนี้ก็ตายหมดแล้ว แล้วค่อยคืนชีพมาใหม่นะ4ตัว ก็แค่4แหละมาขอคืน2นะ ลืมลาซูไปเลย <laughs> ลืมไปว่ามีลาซูโอเคขอดูใหม่นะ
ทำนายให้ จุดจบของเจ้า
โอเคมีนี่ด้วยประตู นี่ ดีสุด ดีซอลเราเยอะกว่านะครับ ผมชอบภาคไทยอ่ะ ไม่นะ ต้องรีบฆ่าครับแต่ผมไม่มีทางฆ่ามันไง ไม่ดีแหละ
เวลาสั้นลงทุกที
ไม่ไหวฮะ ยากมากเลยอะ เล่นกับมันยากมาก โอ้ย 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 ลงนี่ก่อน
เราจะสู้กินโลกนี้
ไม่ได้อะไรเลยอะเฮ้ยได้แบบนี้คุ้ม โอเคสวยงามที่สุดแล้วล่ะเพื่อน <laughs> ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เมื่อกี้จังหวะแบบ RNG จะจัดอะ
จงจำ
จำศีลจำศีล
ช่วยนักเดินทางผู้อ่อนล้าหน่อยได้ไหม
โอเคผมเอานี้ก่อน โอ้ นี่เดี๋ยว รอหาได้เลย เดี๋ยวเวลาลงแล้วครับ ดวงตาของโอ้โหอีกแล้วครับท่าน ฮ่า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  ฮ่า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  ผมควรใช้การ์ดใบนี้สิผมลืมผมขอโทษ ยินดีต้อนรับกลับครับผมอีกแล้วไอ้ใบนี้ผมเกลียดที่สุดเลย มันจะเฉือนเราทุกคน เจ็บไหม โอ้ย เจ็บมาก ผมไม่มีการฮิวสิปัญหา เจ็บจริงๆเลยเฮ้ยมาการฮิวมาละ โอเค ปิง ผมใช้ใบนี้ จากนั้น ฮิวก่อน แล้วเราก็ ถ้าผมใช้การแบบนี้ว่านั่นสิ ผมจะควรทำไงต่อดีแล้วอะ ปิง ผมจะยังไม่ใช้ใบนี้ ผมรอก่อน ผมจะเคลียร์ไปพร้อมกับไอ้นี่เลย
เวทมนต์ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค มันตื่นแล้วครับ10 damage มองเรา ปึ๊บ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  โอเคได้อยู่ ยังได้อยู่ มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น โอ้ย ผมใช้นี้ไม่ได้เลย จั่วก่อน นี่ง่ายออนไลน์ โอเค ผมใช้ยอกไม่ได้ถ้าเกิดผมใช้ยอกไปผมตาย เดี๋ยวใช้ยอกไม่ได้ โอ้โหมาแล้ว เจ้าพวกเฟล อสูรเฟลทั้งหลาย แล้วหาการ์ดไอ้ lifesteal อะ ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห ถ้าเขา misplay นะเขาพลาดไปเป็นหนึ่ง damage เอ๊ะเคลียร์ฮะ โอเค เขาฆ่าใบนี้ เขาไม่ฆ่าใบนี้ฮะ เขาจะมีการ์ดอื่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะว่านายทำอะไร แต่งั้นฉันก็ฮิวไปก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามีอะไร ฮิว โอเค ใบนี้ เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยลงครับเดี๋ยวค่อยลง ฮิว นายพลาดแล้วแหละ โอเค
จ่ายเงินมาได้แล้ว
จ่ายเงินมาได้แล้ว เอ้ย นอสเดอมูด้วย นายทำยังไงต่อล่ะ ฉันทำชีวิตเท่านายแล้วนะ ถ้าเกิดเราจะเอาฮาน่ะ เราแค่ลง Yogg-Saron ก็ แต่ยังก่อน เดี๋ยวผมเอาฮาแน่นอนแหละเดี๋ยวผมเอาฮาแหละ ผมขอสัญญาที่นี้ผมเอาฮาแน่นอน แล้วก็ ใส่หน้าผม โอเคเข้าใจ
สั้นลงทุกที
เวลาสั้นลงทุกที อย่ายอมแพ้นะ ถูกต้องที่สุดเลย
จ่ายเงินมาได้แล้ว
โอเคผมเอานี้ก่อน
จ่ายเงินมาได้แล้ว
ฮิว ลงเลย เอาเลย ผมยังเล่นได้แปลว่ามันไม่ใช่ไพโรบาสแน่นอน แปลว่ามันไม่ใช่ไฟบอลแน่นอน แล้วมันคือฟิลการ์ดในมือครับ ได้แค่ใบเดียว ทุกคนคิดไงอะ ทุกคนคิดไงอะ ทุกคนคิดไงอะ
การ์ดหมดแล้ว
เอ๊ะ คือผมตีได้เฉยเลย คือสร้างความเสียหาย8เอ๊ะ เรียกเสียงสุดท้าย โอ้โหตัวนี้ ฮะทุกคนคิดไงอะโอ้ยจั่ว โอเค
รีบเลือกแล้ว
โอเค โอ้ย เจ็บ สูบชีวิตโอเครอด โอเคครับงั้นผม GG ละจบ See you เหมือน BM เลยอะแต่ผมขอโทษนะคือผมอยากฮา มันไม่เสียหรอกนะทีนี้ไปเลย ยาสลอน เดี๋ยว ทำลายมินเนี่ยนก็มี อยู่เด็บๆก็จี ดีๆมาให้ <laughs> น่าจะ BM ฉัน ให้ฉันได้ BM นายต่อสินะ ได้เลยได้เลยข้าจะบดขยี้เจ้า <laughs> โอ้ขอบคุณ ไฟบาร์ไหม ต้องพิจารณาครับไล่เวทมา ไล่เวทมาเลยไล่เวทมาเลยจะมีใครตายไหม ป้อม1-1โอ้โหโอ้โห โอ้โหฟื้นฟูให้ผมไหมเอ้ยขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ
เฮ้ยอาคม โอเค อุ้ยเต็มหน้า โอ้โห โหดร้ายจริง โหดร้ายจริงเลยนะ
เลือกแล้ว
ดังนั้นมันก็ต้องตาฉันแล้วใช่ไหม
แสงสว่างจะเผาผลาญเจ้า
ถ้าได้กินไปเนี่ยมาผมหาจริงๆถ้าได้กินมาผมหาเลยอะ กินไหมขอกินได้ปะ ขอกินได้ปะ เฮ้ยโอ้ได้เดทหมด <laughs> เผาผลาญมัน
เผาผลาญเจ้า
ไฟ จบเกมแล้วครับจบเกมแล้วครับ ดูที่ว่าใครจะจบก่อนนะฮะ ดูว่าใครจะจบ ก่อน <laughs> เดี๋ยวครับผ่านละพอใจละ เอ้ยโอกาส1 ใน 2จะเหลือโอกาส1 ใน 2หรือไม่ จีจี พอใจละ ไม่เล่น LR เลยพี่สปอนเซอร์เข้านะ GG ครับ